สวัสดีครับ สวัสดีนาๆนะครับ สายล่าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ปืนยิงปลาบางสะพุงครับผม ส่งงานครับ3กระบอกนะครับ อันนี้เป็น กำคอนะครับของช่างเปาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ หยุดชะงักไประยะหนึ่งนะครับ นี้เป็นงานยิงหนูครับ ของน้าเรืองชัยนะครับกระบอกนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ รูปทรง เสร็จแต่ปืนนะครับ ลูกยังไม่เสร็จนะครับ นี่ นะครับ ลูกก็ใช้ไม้ประดู่เหลานะครับ ยังไม่สมบูรณ์ครับ ลูก นะ อันนี้เป็นไม้ของน้าเรืองชัยเองนะครับ ขอบคุณน้าเรืองชัยนะครับ ที่แบ่งปันไม้ให้นะครับ เพราะว่าช่างไม่มีไม้ทำเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ของ น้าเรืองชัยนะครับ แกมาฝากนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆ ไม้แกสวยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้อีกแผ่นหนึ่งของลูกค้าเหมือนกันนะ ช่างไม่มีไม้ทำเลยนะครับ ปืนยิงหนูนี้ ของน้าเรืองชัย1 เมตรนะครับ ส่วนกระบอกนี้85นะครับ85ก็แล้วแต่ชอบครับ ก็สั่งทำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ตอนนี้ผมไปได้ไม้ประดู่มานะครับ ก็ สวยอยู่นะครับ แต่ผมจะทำแต่ลูกเหล็กนะครับ ส่วนมากจะรับทำแต่ลูกเหล็กนะครับ 1,500 รวมส่งนะครับ ลูกเหล็ก2 ลูกนะครับ พร้อมยิงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลวดลายประมาณนี้ครับ สวยแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวมาดู ปืนของช่างเปาะนะครับ เดี๋ยวยิงเป้าให้ชมนะครับ ขึ้นเซฟแล้วนะครับ ยางซ้ายขวาเสมอกันนะครับ ประคองยิงมือเดียวเลยนะครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับ สั่งไม้ซื้อไม้ก็โดนโกงนะครับ ไม่ส่งไม้ให้นะครับ ช่างเลย ไม่มีไม้ทำนะครับยิงเป้าดีกว่า ปลดเซฟ ของยิงมือเดียว เรียบร้อยนะครับ ช่างเปาะ แบบนี้เลยสวย หล่อมาก มีตำหนินิดหน่อยนะครับรางนะครับ คุยกับช่างเปาะแล้วนะครับ ดูเป้านิดนึง ก็มาตรงเลยนะครับนี่ ว่าผมประคองยิงมือเดียวนี่มันจะขึ้นข้างบนนี้ เล็งตรงนี้นะครับ ขึ้นข้างบนนี้ ลองยิงอีกลูกหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวมายิงลูกที่สอง ของช่างเปาะกันนะครับ โอ้ หลุดมือประคองยิงมือเดียว เด้อ โอ้โห ลูกที่สองก็ โดนนะครับ นี่ครับเป็นไงล่ะ นี่ลูกที่สอง ลูกแรกข้างบนนี้นี่ลูกที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ป้อแกก็ ชำนาญครับเพราะว่าแกยิงปืน ยิงปลาอยู่บ่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นกระบอกที่สอง นะครับแกอยากได้งานผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ไม้แต่ละล็อตไม่เหมือนกันนะครับ ได้ไม้มาสวยๆมากๆก็ประมาณนี้เลย ถ้าไม่โดนโกงก็ได้สวยอยู่ครับโดนโกง ดูนี่นานาดูเลย ไม้แดงแผ่นใหญ่ๆนะครับ ตอนไปซื้อนึกว่าประดู่นะ ลากมาถึงบ้านแล้ว พอกบเปิดหน้าดูเรียบร้อยครับ ไม้แดง ไม่รู้เป็นไงปีนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับผมปืนยิงหนู แบบนี้เลยนะครับ สวย ของหน้าเรื่องใช้ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเหลาลูกนะครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ท่านไหนติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับผมปืนยิงปลาบางสะพุง วันนี้ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ